พบกับบ้านนอกแฟมิลี่นะครับ วันนี้เราจะมา
ตัดผัก
ตัดผักเอาไปทำน้ำปั่นผักกันนะ
ตัดผัก ไปปั่น
ทำน้ำปั่นให้อันดากินคนเดียวไม่ใช่อะ
คะ อันนี้ผักชนิดแรกคือ
อันดาก็จะอ้วก
เคล
เคลคะน้าใบหยิกนะคะใบหยิกหรือใบหยัก
ใบหยิก หยิกเก็บไหม
อันดาอันดาดู
อ่า ทีนี้ตัดเลยค่ะ
เฮ้ย
ตัดตรงนี้นะลูก
แล้วทำแบบนี้มันจะได้ไต่เราไม่ได้
นี่ตัดใบตรงนี้นะคะ
เขาทำแบบนี้นะมัน
ช่วยกัน เล่เข้ามา เล่เข้ามา
น้องปลาคือสวยเลย
เอา โอเค
น้องปลาคือสวย
เรารีบอะไร
โอเค
งูงูกินเยอะๆกินเยอะก็เปิดมดแดงเต็มเลย
ต่อไปนะคะเป็นผักบุ้งนะคะ
มันแดงกัด
ตัดผักบุ้งนะคะ
ในตีนเรา
โอ้
โอ้โห
ได้ลากมาด้วย ไปคุยกับลากมะม่วง
เยอะเลย
ระวังมดนะ
อ่าต่อไปเป็นคะน้าไทยนะคะ
คณะไทยจีนแดง
ไม่ใช่คะน้าใบหยิก ไม่ใช่คะน้าเม็กซิโกนะคะคะน้าไทย
นี่สนุก
อ่า แล้วเราก็มาเอากล้วยนะคะจะทำให้มันหวาน
นี่คือกล้วยที่เป็นต้นกล้วย
อันด้าเราเหยียบรังมดอยู่
นี่
กับชอบความหวาน
ผมชอบความเค็มเลยอะ
อ่า
นี่เป็นโรคไต
เอากล้วยมาอีกเลยลูก
โรคไตถามหา
โอ้โห มด มดเต็มเลย
ทีนี้เราก็มาหั่นผักนะคะ
อ่าอ่า
หั่นผักแบบดิจิตอล
หั่นเค
ไอเหมือนหลอดหรือว่าใครละใครยังไง
มันจะบาดมือ
ใช่มันจะบาดมือนะ
ถ้ามันโดนมือทีเดียว ถ้ามันโดนแบบ
คือนิ้วเราขาด
อันนี้แบบขาดแน่นอน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะแบบ เออเออโชคดี โดนแค่ปลายเล็บ
อืมเอาใส่นี่ลูก
ครับ ครับสวัสดีผมโฮแจ็คแบ็ค
กินเลย
หั่นกล้วยนะคะ ก็จะมีส้มแล้วก็แอปเปิลนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็มีเสาวรสเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
โอ้
ส้มอยู่ข้างในด้วยนะ
มันมีนิดหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรเอ่ย
นิดหน่อย
อ๋อทำน้ำปั่นผักนั่นเองนะครับผม
หน่อยตรงไหนอะ
สวัสดี
ผมต้องดู
แย่
อะไรเยอะแยะ
ต้องดูผัก
เอ้ยจอนดานี้ตกแล้ว
บ้า
โอ้ผักโคตรเยอะ
พูดอะไรไปจะตัดออกให้หมดเลย
ผักเยอะ
นี่ใส่น้ำนะคะลูก
นี่
ใส่น้ำเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยซีซี
ยี่สิบเมตร
มันจะช่วยให้ผักเราปั่นได้ง่ายขึ้น
ยี่สิบจุด กดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แรงมาก แรงมาก
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรส้มมีแต่ผัก
อ่า
โอ้เยี่ยว
เดี๋ยวเอาเด็กๆไปเอาแก้วมาค่ะ
เห็นแล้วแบบ เหมือนชาเขียวอ่ะแย่
ว้าว ใครจะกินก่อนเพื่อน
ผมขอไม่กินได้ไหมผมขอไม่กิน
เหมือนน้ำวาซาบิ
เอาแก้วมาก่อนค่ะ
มันเหมือนน้ำ
นะฮะ
ชิมดูซิ
มันเหมือนชา ขอไม่กินได้ไหมอ่ะ
ขอลองชิมคนแรก
เอา
ขอขอลอง ขอลองหน่อย
มันไม่น่ากินเลย มันไม่น่ากิน
เฮ้ย ขอขอ
แล้วก็มีแต่อัน
อ่า
อืม
หน้าตาอาจจะดูไม่ดีแต่รสชาติหน้าตาอาจจะดูดีก็ได้นะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เป็นไง
เอามามา
มันก็ใช้ได้อะ
พอได้ พอได้นะ
มันก็อร่
พอแล้ว
อ่าโอเค
โอเค ให้หมดลูก
อ่ะขอขอหมด
เดี๋ยวลองดูหน้า
อ่าปั่น
มันอร่อยแล้ว
อันดา
โอ้
ปั่น
ครับ
เฮ้ยมันอร่อยอยู่
ปั่นเพื่อสุขภาพ อร่อย เดี๋ยวจะขอเติมนะเนี่ย
นะครับ
อ่ะ
มันอร่อยอยู่นะ
ทำให้เด็กรักรักผัก
ชนแก้วชนแก้ว
อร่อยไหม แต่มันแต่มันแต่มันมันมันไม่เย็น
รักการทานผัก
แต่มันไม่เย็น
อืม
ไม่เกี่ยวอร่อยมากอร่อยนิดเดียว
มาทานน้ำปั่นผักกันนะคะ
อร่อย มากๆเลย
ครับ
แล้วก็
เหรอ
ปีหนึ่ง
คะน้าเคี้ยวผักบุ้งสับปะรด
อ๋อคะน้าเพลผักบุ้งสับปะรด
เราฟังธรรมะ
กล้วย
นะครับใช่ครับ
กันมากน้อย
ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเด้ยาย
สักเพียงไร
ใช่ครับ
ทั้งทางที่ธรรมะ